สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาดูการเปลี่ยนหน่วยนะของความเข้มข้นหน่วยต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้กันไปในคลิปต่างๆ ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยว่าเขาสามารถเปลี่ยนหน่วยไปเปลี่ยนหน่วยมาระหว่างความเข้มข้นต่างๆได้นะคะ จากการทำแบบฝึกหัดตรงนี้เลยนะ ตรงนี้มีแบบฝึกหัดให้ซึ่งจริงๆไม่เรียกว่าแบบฝึกหัด เรียกว่าเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าใครอยากลองฝึกคิดด้วยตัวเอง ครูแนะนำนะ เห็นโจทย์ยังไม่ต้องฟังนะคะ ลองคิดลองทำด้วยวิธีของตัวเองตามที่ตัวเองเข้าใจก่อน แล้วก็ฟังครูอธิบายอีกรอบนึงนะคะ โอเค ใครพร้อมแล้วมาลุยกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะสำหรับตัวอย่างที่เก้านะ บอกว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกมีความเข้มข้นร้อยละ สามสิบหกจุดสี่หก โดยมวล สิ่งที่เราต้องให้ความสนใจให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับความเข้มข้นเป็นร้อยละก็คือดูว่ามันเป็นร้อยละแบบใดนะคะ กรณีนี้เป็นร้อยละโดยมวลนะคะ แล้วก็ให้ความหนาแน่นมาว่ามีความหนาแน่นของสารละลายนะ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ เขาให้ความเข้มข้นมาสองแบบ ไม่ใช่ เขาให้ข้อมูลมาสองอย่าง ซึ่งความเข้มข้นที่เขาให้มาเป็นความเข้มข้นแบบร้อยละโดยมวล ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาคือให้ความหนาแน่นของสารละลายมาด้วย ให้สิ่งที่ให้ทำก็คือให้หาว่าแล้วถ้าเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยจะได้เท่าไหร่ แล้วถ้าเป็นโมลาร์จะได้ความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่นะคะ มาดูทีละข้อย่อยกันเลยนะ ข้อย่อยแรกนะคะ ก็คือทำให้เป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร อันดับแรกนะคะ เด็กๆต้องเอาเอ่อความเข้มข้นที่เขาให้มาเนี่ยใส่มาก่อนเลย ร้อยละโดยมวลหมายความว่ามี สามสิบสามสิบหกจุดสี่หก กรัมของไฮโดรคลอริกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเนื้อสารนะ มี สามสิบหกจุดสี่หก กรัม ในสารละลาย เอส โอ แอล ตรงเนี้ยคือย่อมาจากสารละลาย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นหลักการของเราคือเราต้องการเปลี่ยนนะคะ จากกรัมของสารละลายให้กลายเป็นปริมาตรของสารละลาย สิ่งที่จะช่วยเปลี่ยนระหว่างกรัมของสารละลายเป็นปริมาตรของสารละลาย หรือเปลี่ยนกลับจากปริมาตรไปเป็นกรัม คือความหนาแน่น เพราะความหนาแน่นเนี่ยมีหน่วยเป็นกรัมของสารละลายต่อปริมาตรของสารละลาย ดังนั้นข้อนี้เขาให้มาว่าความหนาแน่นเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมต่อมิลลิลิตร ดังนั้นเราควรเอากรัมไว้ข้างบนนะ ก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมของสารละลายนะคะ ต่อ หนึ่ง มิลลิลิตรของสารละลาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเนี่ยทำให้ตรงเนี้ยตัดไปได้แล้วใช่ไหม เราทำให้กรัมตรงเนี้ยตัดไปได้แล้วนะคะ ตอนนี้หน่วยที่ได้นะ ก็จะเป็นหน่วยอะไร ดูหน่วยที่เหลือที่ยังไม่โดนตัด ก็จะเป็นหน่วยกรัมของไฮโดรคลอริกต่อปริมาตรของสารละลาย ซึ่งเป็นสารเนี่ยที่ที่ต้องการ เป็นหน่วยที่ต้องการอยู่แล้วคือมวลต่อปริมาตร กรัมคือมวล มิลลิลิต มิลลิลิตรคือปริมาตรนะคะ ต่อไปนะคะก็คือทำให้เป็นร้อยละก็ก็คือคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนั่นเองนะคะ ก็จะได้มาเป็น สี่สิ สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกรัมของไฮโดรคลอริกส่วนมิลลิลิตรของสารละลาย หรือว่าร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะ ไปต่อค่ะ ทีนี้ถ้าอยากได้ความเข้มข้นเป็นโมลาร์บ้างล่ะ ถ้าอยากได้ความเข้มข้นเป็นโมลาร์อ่ะเขาให้ความเข้มข้นอะไรมา เขาให้มาเป็นกรัมของสารต่อกรัมของสารละลาย ต่อหนึ่งร้อยกรัมของสารละลาย เพราะเขาให้มาเป็นความเข้มข้นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลเฉยๆคือมวลต่อมวล ร้อยละโดยมวลต่อ เอ้ย ร้อยละโดยปริมาตรเฉยๆคือปริมาตรต่อปริมาตร แต่ถ้าเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร แปลว่าตัวละลายเนี่ยเป็นกรัมเป็นมวล ส่วนปริมาตรเนี่ย ส่วน ส่วนสารละลายเนี่ยเป็นปริมาตรนะคะ โอเค ดังนั้นมาดูกันค่ะ สามสิบหกจุดสี่หก กรัมของไฮโดรคลอริกต่อหนึ่งร้อยกรัมของสารละลาย เปลี่ยนทีละขั้นตอน เราอยากให้เปลี่ยนเป็นโมลาร์ เราต้องรู้ก่อนว่าโมลาร์คืออะไร โมลาร์คือความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตร โดยโมลนี่เป็นโมลของใคร เป็นโมลของตัวละลาย ปริมาตรนี่เป็นปริมาตรของใคร เป็นปริมาตรของสารละลายนะคะ ซึ่งเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนทีละขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตัวละลายจากเป็นกรัมนะคะ ตัวละลายคือไฮโดรคลอริก เปลี่ยนกรัมของไฮโดรคลอริกตรงนี้นะคะ ให้กลายเป็นโมล เราก็เอาอัตราส่วนนี้มาเทียบนะคะ กรัมของไฮโดรคลอริก สามสิบหกจุดสี่หก กรัมของไฮโดรคลอริกเท่ากับหนึ่งโมลของไฮโดรคลอริก ดังนั้นตรงนี้นะคะก็จะตัดไปก็จะได้มาละเป็นหน่วยโมลของไฮโดรคลอริก หลังจากนั้นนะคะก็ต้องเปลี่ยนกรัมของสารละลายให้เป็นปริมาตร ทีนี้การเปลี่ยนกรัมของสารละลายให้เป็นปริมาตร ครูบอกแล้วว่าให้ใช้อะไรช่วย ให้ใช้ความหนาแน่นนะคะเข้ามาช่วยนะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมของสารละลายนะคะ ตรงนี้นะ หนึ่งจุดหนึ่งห้า กรัมของสารละลาย เพื่อต้องการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นปริมาตร แต่ปริมาตรของความหนาแน่นเนี่ยยังคงเป็นมิลลิลิตรอยู่ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ไปนะ ก็เหลือเป็นมิลลิลิตรอยู่นะ ตอนนี้นะคะอ่ะเหลือเป็นมิลลิลิตรของสารละลายอยู่ แต่หน่วยเป็นโมลาร์น่ะเขาไม่ได้ต้องการปริมาตรเป็นมิลลิลิตร เขาต้องการปริมาตรเป็นลิตร หน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนมิลลิลิตรให้เป็นลิตรซึ่งไม่ยาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตร ตรงเนี้ยมิลลิลิตรมันอยู่ข้างล่าง เราก็ต้องเอา หนึ่งพัน มิลลิลิตรไปคูณข้างบน เพื่อให้ตัดหน่วยมิลลิลิตรออกแล้วเหลือแต่หน่วยลิตร ซึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ จัดการตัวเลขให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ สิบเอ็ดจุดห้า โมลของไฮโดรคลอริกต่อปริมาตรของสารละลายนะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นเป็นพูดสั้นๆก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า โมลาร์นั่นเองนะคะ ค่อยๆดูไปตรงนี้จะมีหลายรูปแบบให้เราค่อยๆคิดนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สิบ สารละลายเลดทูคลอไรด์นะคะ เข้มข้น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ส่วนในล้านส่วน ส่วนในล้านส่วนก็คือ ppm นั่นเองนะคะ ให้ความหนาแน่นมาด้วยว่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ กรัมต่อมิลลิลิตร ให้คำนวณความเข้มข้นของสารละลาย เปลี่ยนหน่วยนะคะ ดังต่อไปนี้ อันดับแรกขอเป็นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลคืออะไร ร้อยละโดยมวลคือมวลต่อมวล มวลของตัวละลาย ส่วนมวลของสารละลาย ต่อไปขอเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร และสุดท้ายขอเป็นหน่วยโมลาร์นะคะ มาดูแต่ละแต่ละความเข้มข้นกันเลย เริ่มต้นนะคะที่ร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยเราจะต้องเปลี่ยนสารละลายตรงนี้ เลดทูคลอไรด์จาก ห้า ppm เนี่ย ให้อยู่ในรูปแบบที่เราจะคิดเลขง่ายๆ ความหมายของ ppm แปลว่าส่วนในล้านส่วน ถ้าครูพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆนะ ก็คือหมายถึงว่ามีเลดทูคลอไรด์เนี่ย ห้า กรัม ในสารละลายทั้งหมด หนึ่ง ล้านกรัมนะคะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ย เราก็จะ เราจะในทางวิทยาศาสตร์นะ เขาจะไม่พูดเลขเป็นแบบ หนึ่ง ล้านอย่างนั้นน่ะ แต่เขาจะมีตัวที่มาช่วยเติมหน้าหน่วยเพื่อให้เพื่อให้ปริมาณมันดูเข้าใจง่ายขึ้น ในกรณีนี้ให้เด็กๆจำไปเลยก็ได้ค่ะว่า ppm นะคะ คือถ้าเป็นมวลนะ ก็จะกลายเป็นมิลลิกรัมต่อสารละลายกิโลกรัม หมายถึงมีตัวละลายเท่านี้มิลลิกรัมต่อสารละลายทั้งหมดหลักกิโลกรัมนะคะ หรือถ้าอธิบายให้เข้าใจเพิ่มขึ้นก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อ่า ห้า ppm นะ ก็หมายถึงมี ห้า กรัมใน หนึ่งล้านในสารละลาย หนึ่งล้านกรัม เขาเปลี่ยน ห้า กรัมเป็นมิลลิกรัมมันก็คือ ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม เปลี่ยน หนึ่ง ล้านกรัมให้เป็นกิโลกรัมมันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็น เอ่อ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสาม อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเลขข้างหน้ามันก็จะ มัน มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ นะ เราทำให้หน่วยข้างหน้าเนี่ยมีความเล็กลง แล้วก็ทำ ทำให้หน่วยข้างบนมีความเล็กลง ทำให้หน่วยข้างล่างเนี่ยใหญ่ขึ้น ทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นมิลลิกรัม ทำให้ตรงเนี้ยกลายเป็นกิโลกรัมนะคะ ก็จะได้มาเป็นมิลลิกรัมของตัวละลายในสารละลาย หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้ เอ่อ ถ้าใครอยากลองพิสูจน์โดยใช้ factor เปลี่ยนหน่วยลองทำมาดู ถ้าไม่ได้ถามส่วนตัวได้นะคะ ถามไปในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าทักมาถามครูส่วนตัวได้เลย แต่ว่าถ้าใคร อ่ะ ไม่เป็นไรละ อยากจำค่ะ จำไปได้เลยว่า ppm หมายถึงมิลลิกรัมในสารละลาย หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ โอเค ดังนั้นนะ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เลยค่ะ ห้า ppm ก็จะเป็น ห้า มิลลิกรัมของเลดทูคลอไรด์ส่วน หนึ่ง กิโลกรัมของสารละลาย เราอยากเปลี่ยนเป็นร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยมวลคืออะไร คือ กรัมของตัวละลาย ถูกไหม กรัมของตัวละลาย ส่วนกรัมของสารละลาย ดังนั้นตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเราได้มา เป็นห้ามิลลิกรัมใช่ไหมคะ เราก็ต้องการเปลี่ยนให้มันเป็นกรัม โดยเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า โดยเรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมคือหนึ่งกรัมใช่ไหม หนึ่งพัน มิลลิกรัมคือหนึ่งกรัม เราก็เอา หนึ่งพัน มิลลิกรัมมาไว้ข้างล่าง เพื่อที่เราจะได้ต้องการตัดมิลลิกรัมตรงนี้ แล้วก็เอาหนึ่งกรัมไปไว้ข้างบน เพื่อให้สุดท้ายแล้ว มันตัดหน่วยนี้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ยังคงเหลือหน่วยที่เราต้องการอยู่ข้างบน ส่วนกิโลกรัมของสารละลาย เราต้องการเป็นกรัมถูกไหม เราต้องการเป็นกรัมเหมือนกัน อ่ะ ก็ใส่เปลี่ยนกิโลกรัม เรารู้ว่าหนึ่งกิโลกรัมคือ หนึ่งพัน กรัมนะคะ ก็ใส่หนึ่งกิโลไว้ข้างบน เนี่ย เพื่อตัดตัดแล้วก็จะได้เหลือหน่วยกรัมของสารละลายไว้ข้างล่าง ตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดหน่วยนะกิโลกรัมนะคะของสารละลาย แล้วก็เหลือหน่วยกรัมไว้ แล้วก็คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้มาเป็น ห้าจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยมวลของเลดทูคลอไรด์ส่วนมวลก็คือกรัมของสารละลายนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นร้อยละ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่ โดยมวลนะคะ ได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ เปลี่ยนเป็นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะ เริ่มต้นเหมือนเดิมมันคือ ห้า ppm แสดงว่ามีเท่าไหร่ มี ห้า มิลลิกรัมในสารละลาย หนึ่ง กิโลนะคะ ก็เอามาเติมเลย ห้า มิลลิกรัมของเลดทูคลอไรด์ในสารละลาย หนึ่ง กิโลกรัม ทีนี้ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรแปลว่าต้องการกรัมของตัวละลาย ส่วนปริมาตรก็คือต้องการ เป็นปริมาตรนะคะของสารละลาย ดังนั้นตอนนี้เราได้เป็นมิลลิกรัม เป็นมวลก็จริง แต่เป็นมิลลิกรัมของตัวละลายอยู่ หน้าที่ของเราคือเปลี่ยนให้มันเป็นกรัมนะคะ เราก็เอาตัวนี้มาช่วยนะ เหมือนข้อ เหมือนข้างบนเลยนะ เพื่อที่จะได้ตัดมิลลิกรัมตรงนี้ แล้วเหลือแต่หน่วยกรัม เหลือแต่หน่วยกรัมของเลทูคลอไรด์ไว้ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนกิโลกรัมของสารละลายนะ ทีเนี้ยเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นมิลลิลิตร แต่ว่ามันยังไม่มีความสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างกิโลกรัมกับมิลลิลิตร แต่มันมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างกิโลกรัมกับกรัมนะคะ ตรงนี้เราก็เลยต้องเปลี่ยนกิโลกรัมเนี่ยเป็นกรัมก่อน ตัดปุ๊บนะคะ ตอนนี้ยังค้างอยู่ว่าได้เป็นกรัมของสารละลาย ถ้าหาโดยมวลต่อมวลเหมือนข้อที่แล้วเนี่ยเราจบที่ตรงนี้นะคะ แต่ข้อนี้อยากได้เป็นมวลต่อปริมาตร เราจึงต้องเปลี่ยนมวลนะคะ มวลของสารละลายเนี่ยเป็นปริมาตรของสารละลาย ซึ่งครูบอกอยู่แล้วว่าเปลี่ยนมวลไปเป็นปริมาตรเนี่ยมันใช้ความสัมพันธ์แบบ เอ่อความหนาแน่นเข้ามาช่วย ในข้อนี้เขาให้ความหนาแน่นมาคือหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะเราจึงใส่หนึ่งกรัมของสารละลาย นะเทียบกับหนึ่งมิลลิลิตรของสารละลายเพื่อที่จะได้ตัดกรัมตัดกรัมตรงนี้ นะคะแล้วก็เหลือหน่วยเป็นมิลลิลิตรของสารละลายตามที่เราต้องการอยู่ข้างล่างนะคะอยากรู้เป็นร้อยละคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปก็จะได้เป็นสารละลายที่มีความเข้มข้น ห้าจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสี่โดยมวลต่อปริมาตร นะคะบางคนบอกว่าทำไม คำตอบเหมือนกับร้อยละโดยมวลเลยคะเพราะว่าข้อนี้บังเอิญเขาต้องการให้เราได้ concept เฉยๆไม่ต้องการให้เราคิดเลขเยอะเขาเลยให้ความหนาแน่นมาเป็นหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าความหนาแน่นของสารละลาย ไม่ใช่หนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องมีการคูณเลขตรงเนี้ย คูณเลขตรงเนี้ยเข้าไปด้วย นะคะมันก็จะค่ามันก็จะเปลี่ยนไป นะ ต่อไปค่ะเป็นโมลาร์เป็นโมลาร์นะคะเหมือนเดิมนะคะ ห้า ppm แสดงว่ามี ห้า มิลลิกรัมใน หนึ่ง กิโลกรัมนะคะความหนาแน่นมีหนึ่งดังนั้นเราจึงสามารถเปลี่ยนได้เป็นอีกหน่วยหนึ่งก็คือเปลี่ยนจากหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยเป็นหนึ่งลิตรได้เลย นะคะเพราะว่าหนึ่งมิลลิกรัมเท่ากับหนึ่งกรัมเอาใหม่หนึ่งกรัมไม่ใช่มิลลิกรัมเอาใหม่นะหนึ่งกรัมเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตร ถ้าความหนาแน่นของสารเป็นหนึ่ง หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับหนึ่งลิตรถ้าความหนาแน่นของสารเป็นหนึ่งกรณีนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับน้ำเพราะน้ำมีความหนาแน่นนะคะเป็นหนึ่งสามารถเปลี่ยนหน่วยมิลลิลิตรเป็นกรัมลิตรเป็นกิโลกรัมได้เลย ดังนั้นกรณีนี้เนี่ยโมลาร์ความเข้มข้นของโมลาร์คือโมล ของตัวละลาย ส่วนอะไรลูกส่วนปริมาตรที่เป็นลิตรของสารละลาย ดังนั้นนะคะเราจึงเปลี่ยนไปได้เลยเพราะว่าถ้าสมมุติไม่เปลี่ยนตอนนี้ใช่ไหม มีคนถามว่าถ้าลืมเปลี่ยนตอนนี้เป็นอะไรไหมไม่เป็นไรเราก็คูณ unit factor เนี่ยไปเรื่อยๆเราก็แค่จะเปลี่ยนจาก กิโลกรัมของสารเนี่ยเป็นกรัมแล้วก็ใช้กรัมของสารละลายเทียบความหนาแน่นเพื่อเปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรแล้วก็ใช้มิลลิลิตรเปลี่ยนเป็นลิตรอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเรารู้ว่าถ้าความหนาแน่นเป็นหนึ่งเราสามารถเปลี่ยนหน่วยจากกิโลกรัมเป็นลิตรได้เลยทำแบบนี้ก็จะสั้นกว่า นะคะโอเคหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนมิลลิกรัมเหมือนเดิมเลยค่ะเปลี่ยนมิลลิกรัมเป็นกรัมตรงนี้ตัดตรงนี้ตัด นะคะทีนี้ข้างล่างอ่ะเขาได้หน่วยเป็นลิตรอยู่แล้วดังนั้นสบายใจและไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแค่เปลี่ยนข้างบนให้เป็นโมลเฉยๆนะคะเปลี่ยนให้เป็นโมลเราได้เป็นกรัมมาแล้วเปลี่ยนให้เป็นโมลก็เอากรัมอยู่ข้างล่างเอาโมลอยู่ข้างบน นะคะก็จะได้มา เป็นความสัมพันธ์แบบนี้จัดการตัวเลขก็จะได้มา หนึ่งจุดแปดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบห้าโมลของเลดทูคลอไรด์ต่อลิตรของสารละลายหรือว่าเรียกว่า หนึ่งจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบห้าโมลาร์ก็ได้ นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ สารละลายแคลเซียมคลอไรด์ ร้อยละสิบโดยมวล มีความหนาแน่น หนึ่งจุดหนึ่งแปด กรัมต่อมิลลิลิตร ให้หาความเข้มข้น สอง หน่วยคือโมลาร์กับโมแลล ทวนนะคะ โมลาร์คืออะไร โมลาร์คือโมล ของตัวละลายต่อลิตร ของสารละลาย โมแลลคืออะไร โมแลลคือโมลของตัวละลายต่อกิโลกรัมของตัวทำละลาย นะคะ ตรงนี้ต้องระวัง มาลองดูกันเลยค่ะ อ่ะ โมลาร์นะคะ เขาให้ความเข้มข้นมาเป็นร้อยละสิบโดยมวล แสดงว่าก็จะเป็นแคลเซียมคลอไรด์เนี่ย สิบ กรัมนะ ต่อสารละลาย เอส โอ แอล ตรงนี้คือสารละลาย หนึ่งร้อย กรัม เราอยากได้โมลาร์นะ เราอยากได้โมล ของตัวละลาย ต่อลิตร ของสารละลาย ดังนั้นหน้าที่แรกคือเปลี่ยนกรัมตรงนี้ของแคลเซียมคลอไรด์ให้เป็นโมล อ่ะ ได้มาเป็นโมลละนะคะ ตัดไป ตัดไป ต่อไปสารละลายเป็นกรัม สารละลายเป็นกรัมยังเปลี่ยนให้เป็นปริมาตรที่เป็นลิตรไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนหน่วยกรัมของสารละลายให้เป็นปริมาตรได้โดยใช้ความหนาแน่นเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะใช้ความหนาแน่นในการเปลี่ยนกรัมของสารละลาย นะคะ ตรงนี้กรัมของสารละลายก็เอาไว้ข้างบนต่อปริมาตรหนึ่งลิตรของสารละลาย ตัดไป อูตัดไป ยังไม่มีหน่วยที่พอใจ เพราะว่าตอนนี้ข้างล่างเนี่ยเป็นหน่วยมิลลิลิตรอยู่ เราต้องการหน่วยลิตรใช่ไหม เราก็หาความสัมพันธ์ของมิลลิลิตรกับลิตรซึ่งง่ายนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตร ตรงนี้ก็ตัดไป นะ ก็จะได้หน่วยที่ต้องการคือลิตรของสารละลาย จัดการตัวเลขก็จะได้ความเข้มข้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์หก โมลาร์ นะคะ โมลาร์เป็นหน่วยที่ง่ายมากๆ เวลาคิดนะ แต่ตัวที่จะสับสนนิดหน่อยนะ ก็คือโมแลล โมแลลตรงนี้นะคะ ก็อ่ะ โมแลลเนี่ยเราต้องการโมลถูกไหม เราต้องการโมล ของตัวละลาย ส่วน กิโลกรัมของตัวทำละลาย ตรงนี้ต้องระวัง ดังนั้นร้อยละสิบโดยมวลอ่ะ เราต้องใส่ดีๆ คือเราได้สิบกรัมของแคลเซียมคลอไรด์ถูกต้องแล้ว แต่ด้านล่างเนี่ยเราจะมาใส่เป็นร้อยกรัมของน้ำได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะร้อยละสิบแปลว่า ตรงเนี้ยสารหนึ่งร้อยมีไอตัวแคลเซียมคลอไรด์อ่ะเท่านี้คือสิบ ส่วนเก้าสิบตรงเนี้ยคือน้ำถูกไหมคะ ซึ่ง มันคือตัวทำละลายนั่นเอง ดังนั้นเวลาใส่ส่วนเราอยากใส่หน่วยกรัมของน้ำ เราต้องเอาปริมาตร เราต้องเอามวลสิ มวลของสารละลายทั้งหมดมาลบด้วยมวลของตัวละลาย นำสารละลายทั้งหมดมาลบเนื้อออก เพื่อที่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีน้ำอยู่เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ได้มาเสร็จปุ๊บค่อยๆเปลี่ยน เปลี่ยนโมล โอเค อันดับแรกเปลี่ยนโมล นะกรัมตรงนี้ปึ๊บให้กลายเป็นโมลโอเคได้โมลละ happy ต่อไปเปลี่ยนกรัมของน้ำให้เป็นกิโลกรัมตรงนี้ก็ไม่ยาก นะก็ตัดตัดก็ได้เป็นกิโลกรัมของน้ำก็ happy ส่วนที่ยากส่วนเดียวคือตรงนี้ที่ต้องระวัง อย่าลืมเอาสารละลายลบเนื้อออกเพื่อที่จะได้เป็นน้ำของตัวทำละลายเท่านั้น นะคะข้อนี้ก็จะได้สารละลายมีความเข้มข้น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ โมลาร์นั่นเอง นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้น่าจะ ข้อสุดท้ายละสารละลายกรดซัลฟูริกนะคะเข้มข้นสองโมลาร์ปริมาตรหนึ่งลิตรให้ความหนาแน่นมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง กรัมต่อมิลลิลิตรให้คำนวณความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยต่อไปนี้ นะคะก็คือเป็นหน่วยโมแลลกับหน่วยเศษส่วนโมลของกรดซัลฟูริก วิธีทำ ขั้นแรกนะคะหามวลของน้ำในสารละลายโจทย์ให้มาว่า โจทย์ให้มาว่าอยากหาโมแลลใช่ไหมแสดงว่าโมแลลเนี่ยคือหาโมลของตัวละลาย ส่วนกิโลกรัมของ ตัวทำละลาย อยากได้โมแลลดังนั้นเราต้องหามวลของน้ำให้ได้ นะคะตรงเนี้ยโจทย์ให้มาว่าสารละลายเนี่ยหนึ่งลิตรนะคะมีความเข้มมีความหนาแน่นเท่านี้นะคะเราก็ต้องเปลี่ยนจาก ปริมาตรของสารละลายให้เป็น ให้เป็นมวลให้ได้ นะคะวิธีการก็คือเปลี่ยนจากลิตรตรงเนี้ยให้เป็นมิลลิลิตรก่อนเพราะความสัมพันธ์ของความหนาแน่นเนี่ยมันเป็นมิลลิลิตรใช่ไหมคะก็ตัดตัดลิตรออกหลังจากนั้นได้มิลลิลิตรมาก็เปลี่ยนมิลลิลิตรนะคะเทียบความสัมพันธ์เป็นกรัมเพราะว่าความหนาแน่นมันคือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะกรัมของสารละลายต่อหนึ่งมิลลิลิตรดังนั้นก็เอามิลลิลิตรเนี่ยไว้ข้างล่างเพื่อตัดตัดแล้วจะได้เหลือแค่กรัมของสารละลาย ดังนั้นเราจะเปลี่ยนได้ละว่า จากปริมาตรที่เขาให้มาหนึ่งลิตรเนี่ยเทียบเป็นกรัมคือ หนึ่งจุดหนึ่งสอง คูณสิบยกกำลังสามกรัมของสารละลาย ถามว่าถ้าจะหาโมแลลแต่ไม่เปลี่ยนหน่วยจากปริมาตรเป็นมวลได้ไหม ไม่ได้เพราะเขาต้องการ มวลของตัวทำละลายเราจะรู้มวลได้ต่อเมื่อเราทำไม เราจะรู้มวลได้ต่อเมื่อเราจะรู้มวลของตัวทำละลายได้เราต้องรู้มวลของสารละลายก่อนเพื่อที่จะได้เป็นลบออกจากตัวเนื้อจะได้เป็นแค่ตัวทำละลายเฉยๆ นะคะ โอเคหลังจากนั้นนะคะก็มาหามวลของกรดซัลฟูริก เขาให้มาว่ามีสองมวลของกรดซัลฟูริกใช่ไหมคะเราก็เปลี่ยนไป เขาให้มาเป็นสองโมลของซัลฟูริกไหมเดี๋ยวครูย้อนกลับไปดูโจทย์นะ อ่ะเขาให้มาเป็นสองโมลาร์สองโมลาร์ก็คือสองโมลต่อหนึ่งลิตรนะก็คือเป็นสองโมลของกรดซัลฟูริกนี่แหละเราก็เปลี่ยน จากโมลให้เป็นกรัมนะก็ได้มาเป็นหน่วยที่เราสบายใจละ ได้มาเป็นกรัมกับเป็นกรัมทั้งคู่ดังนั้นเราก็หาโมลของน้ำได้โดยการนำโมลของสารละลาย นะคะข้างบนลบด้วยโมลของเนื้อคือกรดซัลฟูริกก็จะได้มาเป็นมวลของน้ำนะคะ ต่อไปหาความเข้มข้นนะคะหาความเข้มข้นของสารละลายนะก็คือเนี่ยได้มาเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์ โมลของกรดซัลฟูริกเราเนี่ยอยากได้ส่วนเป็นกิโลกรัมด้วยเราก็เลยเอากรัมเนี่ยมาใส่เอากรัมของตัวละตัวทำละลายนะ ตรงนี้คือตัวทำละลาย เอามวลของตัวทำละลายมาใส่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะตัด ออกเพื่อเปลี่ยนให้มันอยู่ในหน่วยกิโลกรัม ก็จะได้เป็นมวลของเนื้อคือกรดซัลฟูริกส่วนหนึ่งกิโลกรัม ส่วนกิโลกรัมของน้ำหรือของตัวทำละลายนั่นเองจัดการมาก็จะได้เป็น สองจุดหนึ่งหก โมลของกรดซัลฟูริกต่อกิโลกรัมของน้ำนะคะหรือเรียกว่า สองจุดหนึ่งหก โมแลล นะคะ ต่อไปค่ะเศษส่วนโมลเศษส่วนโมลก็ต้องหาโมลของน้ำนะคะแล้วก็หาโมลของเนื้อนะดังนั้นเราได้มาว่าน้ำเนี่ยมี เก้าจุดสองสี่ กรัมของน้ำ เด็กๆก็ต้องไปเปลี่ยนให้มันเป็นโมลชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเศษส่วนโมล ดังนั้นต้องเป็นโมล เนื้อโมลตัวละลาย ส่วนโมลของ สารละลาย นะคะจัดการตรงนี้เพื่อตัดหน่วยออกแล้วก็ให้เหลือเป็นหน่วยโมลได้น้ำมา ห้าสิบเอ็ดจุดสาม โมลของน้ำ โมลของกรดซัลฟูริกนะคะก็จะต้อง เอ่อโมลของซัลฟูริกเรารู้อยู่แล้วว่าเขาให้มาคือสองโมลใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆก็เอาโมลของตัวละลายก็คือสองอยู่ข้างบนอันนี้เป็นตัวละลาย เนื้อนั่นแหละ หารไม่ใช่หารโมลของน้ำเลยนะแต่ต้องหารโมลของสารละลาย นั่นก็คือเนื้อบวกน้ำเนื้อเรารู้อยู่แล้วว่าคือสองน้ำเนี่ยคือจากโมลของน้ำที่เราหา เราได้น้ำมาเป็นกรัมจากข้างบนเราก็เอากรัมตรงนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นโมลอีกหนึ่งที นะคะเอามาบวกกันก็นำมาจัดการเทียบนะคะข้างล่างบวกกันแล้วก็หาร จากเศษข้างบนก็จะได้เศษส่วนโมลของกรดซัลฟูริกนะคะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า เศษส่วนโมลไม่มีหน่วยนะคะเพราะว่ามันคือโมลต่อโมลเทียบกัน วิธีการพิจารณาวิธีการคิดว่าเช็คว่าค่อนข้างถูกต้องคือเศษส่วนโมลจะมีค่าไม่เกินหนึ่ง นะคะได้เลขน้อยๆไม่ต้องตกใจ นะคะ โอเค ครูพูดเร็วนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นวิธีทำที่มีให้มาอยู่แล้ว เราก็ดูตามก็ค่อนข้างทำความเข้าใจตามได้ ต่อไปเนี่ยเป็นการบ้านจะมาเฉลยในคลิปหน้านะคะ จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยไปมานี่แหละนะ มีทั้งหมด สี่ข้อนะคะ ถ้าใครทำได้ทำมานะคะ แล้วเดี๋ยวเฉลยในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เรื่องที่ต้องการเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย